มาแล้วครับสำหรับเพื่อนๆ FC ท่านใดที่กำลังมองหารถเกี่ยวในงบประหยัดอยู่นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ รุ่น DC 60 Plus นะครับ รถจดทะเบียนปี 62 มีเล่มนะครับ แต่ไม่มีเอกสารชุดโอนนะครับ คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่ารถสภาพสวยเดิมนะครับ แท็ก สวยทั้งสองข้างนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ รถชั่วโมง 2,000 กว่านะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ารถแทบใช้งานของตัวเองเนาะใช้งานในนาของตัวเองดูลูก auger ครับ auger เดิมปากเดิมคอเดิมนะครับไม่ได้ปูปากไม่ได้ปูคอเลสนะ แต่ว่ารถถือว่าแห้งๆสวยๆ body นะครับไม่มีบุบเลยนะครับ ผมถือว่ารถสภาพเนี้ยได้มาคุ้มนะครับได้มาแบบคุ้มมากคนที่เอาไปใช้งานเนี่ยก็ดูแลรักษาผมได้มาเนี่ย พวกไส้สกรูเขาถอดออกหมดนะครับเขาดูแลรักษา